Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เราจะพูดกันถึงไพ่หมายเลข เจ็ด นะคะ The Chariot ค่ะ ซึ่งไพ่ใบนี้นะคะ จะจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของการค้า การค้าขาย เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานทูต หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการเป็นทูตสันถวไมตรี ซึ่งจากภาพหน้าไพ่นี้นะคะ ไพ่เนี่ยจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการค้าขาย เกี่ยวข้องกับต่างประเทศบางครั้งเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสถานทูต ซึ่งน้อยครั้งนะคะที่จะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการทหาร น้อยครั้งมาก และจากภาพหน้าไพ่นะ เป็นอัศวินที่เขาไม่ได้ถืออาวุธนะ แต่เขาถือไม้เท้าหรือถือคทานั่นเองนะคะ และรถศึกเนี่ยประดับประดาด้วยผ้าที่สวยงาม และก็เพิ่งจะออกจากตัวเมือง เพราะว่าสังเกตจากภาพเนี่ยเป็นกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งนะคะ และด้านหน้ารถศึกนี้มีสฟิงซ์ที่เป็นสีดำกับสีขาว ซึ่งภาพเนี่ยจะคล้ายๆกับไพ่ของ The Hierophant หรือไพ่ของราชินีพระจันทร์ที่จะมีเสาสีดำและสีขาวอยู่ข้างๆ และตัวเธออยู่ตรงกลางนั่นเอง ไพ่ The Chariot นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มี มีสฟิงซ์สีดำและสีขาว ซึ่งเป็นความหมายที่เป็นทางตรงข้ามกัน เช่น มีดำ มีขาว มีดี มีไม่ดี มีชาย มีหญิง มีมืด มีสว่าง หรือเป็นหยินเป็นหยางได้นั่นเองนะคะ และในภาพเนี่ยนะคะ ยังมีสัญลักษณ์ของภาพปีกนกอยู่ด้วย อยู่ตรงนี้ สังเกตดูนะคะ อยู่ด้านหน้าอัศวินท่านนี้นั่นเอง ซึ่งปีกนกเนี่ยมีความหมายถึงสันติภาพ และก็หมายถึงสิ่งที่สวยงามด้วยนะ อัศวินท่านนี้น่าจะเป็นทูตเพื่อมาเชื่อมสัมพันธไมตรี มาเชื่อมสันถวไมตรีมากกว่า การที่จะบอกว่าออกมา เอ่อ สู้รบ เอ่อ หรือออกมาลบทัพจับศึก น่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ตาม ตามภาพหน้าไพ่เนาะ เพราะว่ามีนักอ่านไพ่บางท่านเนี่ยจะตีความว่าถ้าได้ไพ่ Chariot ออกมาเนี่ยจะต้องไปรบทัพจับศึก ต้องไปเกณฑ์ทหาร ต้องไปสู้รบปรบมือ ซึ่งจากภาพเนี่ยจะไม่ได้แปลไปในแนวทางนั้นเนาะ ให้ให้ดูจากภาพหน้าไพ่ประกอบนะคะ และในภาพเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ที่ต่อจากปีกนกเนาะเนี่ยสัญลักษณ์สีแดงๆเนี่ย หมายถึงสัญลักษณ์ของโยนีศิวลึง ซึ่งแปลกไหมคะว่าทำไมมีสัญลักษณ์โยนีศิวลึงมาอยู่ในภาพไพ่ The Chariot นี้ด้วย ซึ่งอาจจะหมายถึงคุณพาเมล่า โพแมนสมิธนะคะ ที่ท่านเป็นผู้วาดภาพ ไพ่ทาโรต์เป็นคนแรกเนาะ เป็นสตรีคนแรกที่เขียนภาพไพ่ขึ้นมา ท่านอาจจะย้อนไปถึงชาวยิปซี แล้วก็ชาวอินโดอารยันที่มาจากอินเดียด้วยนะคะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์โยนีศิวลึงนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์นี้แทนระหว่างชายกับหญิงด้วยนั่นเอง ดังนั้นไพ่ใบนี้เวลาขึ้นมานะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และในความหมายเกี่ยวกับความรักไพ่ The Chariot นี้ ในทางความรักจะเป็นไปได้ทั้งนะทั้งดีและไม่ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับไพ่ประกอบและบริบทของความสัมพันธ์โดยรวมด้วยนั่นเองนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยคือเป็นความมุ่งมั่นมีความมุทะลุใช้ ความมุทะลุเดินหน้าในความสัมพันธ์แปลได้หลายแบบนะคะ เช่นเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณ แต่คุณก็ยังเดินหน้าจีบต่อไป หรือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักที่เข้ากันไม่ได้นะคะ ก็ยังฝืนๆคบกันต่อไป คนที่เลิกกันก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าจากกันไปในเส้นทางที่ได้ตัดสินใจแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งมันแปลได้สองทางไง คือคนที่มุ่งมั่นมุทะลุที่จะเดินหน้าต่อ เขาก็จะ มุ่งมั่นมุทะลุเดินหน้าจีบต่อไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ส่วนในกรณีที่สองก็คือคนที่ตัดสินใจว่าจะถอยและจะเทแล้วนะ ก็จะเป็นไปในทางนั้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่มีคำแปลได้หลายทิศทางจึงต้องดูไพ่อื่นประกอบ แต่โดยปกติไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นไพ่ค่อนข้างดี คือการไปติดต่อการงานค้าขายก็จะสำเร็จ ความรักก็จะเดินหน้าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา ได้ทั้งหมดนั่นเอง หรือจะแปลได้อีกว่า คนรักที่อยู่ต่างประเทศกำลังจะเดินทางมาหา ก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือจะเป็นกัลยาณมิตรจะเดินทางมาหา ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ความหมายในเรื่องของการงานการเงินสำหรับไพ่ The Chariot นี้นะคะ ถ้าเจ้าชะตาเปิดได้ก็จะหมายความได้ว่าการงานนะมีความก้าวหน้าเดินหน้าได้ด้วยดี การเงินก็มีโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้น อะไรที่ติดขัดก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี แม้มีอุปสรรคก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้ มีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้น การลงทุนลงแรงได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ และความหมายในเรื่องของการเดินทางเนาะ ไพ่ใบนี้นี่มีความเด่นชัด เรื่องมีการเดินทางอยู่แล้วเนาะ ถ้าเปิดได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ว่าจะภายในประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศ ก็เป็นได้ ซึ่งเป็นการเดินทางที่มีความมุ่งมั่นและเป็นไปตามใจดั่งที่ต้องการนะคะ แม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรในระหว่างการเดินทาง ก็จะสามารถจัดการอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยดีค่ะ และความหมายในเรื่องของสุขภาพเนาะ ตัวไพ่นี้นะคะจะขึ้นอยู่กับบริบททางสุขภาพและไพ่ประกอบ ตัวไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงการต่อสู้กับอุปสรรคได้ คือต่อให้มีการเจ็บป่วยใดๆก็สามารถลุยแล้วก็เดินหน้ารักษาตัวเองได้อย่างดี คือถ้าแปลในเชิงของราศีนะคะ ไพ่ The Chariot นี้เป็นไพ่แห่งราศีกรกฎ ซึ่งเป็นไพ่ธาตุน้ำ คือโรคเนี่ยจะเกี่ยวกับโรคที่เป็นธาตุน้ำได้ เช่น ปัญหาระบบอาหาร การขับถ่าย เรื่องเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ การบวมน้ำ เกี่ยวกับมดลูก เกี่ยวกับเรื่องหน้าอกอย่างเงี้ยได้นะคะ Keywords ของไพ่ The Chariot นี้นะคะ เป็นความมุ่งมั่นพร้อมฝ่าฟันต่ออุปสรรคปัญหาและความท้าทายต่างๆ และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี นี่คือ keyword ของ The Chariot ค่ะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ